เบื้องหลังของตู้ใบนี้ว่ามันทำอะไรมาบ้างครับผมครับหลังจากที่เราจูนข้างล่างมาแล้วเนี่ยขึ้นไปข้างบนมันจะเป็นไงครับคือข้างล่างเนี่ยมันจับหน้าตู้มันดีอยู่แล้วครับแต่ขึ้นไปบนพวงเนี่ยมันก็จะมีปัญหาอะไรมากมายหลายอย่างครับเช่น mid low มากขึ้นแหลมมากขึ้นเนี่ยปฏิกิริยาของตู้ก็จะเปลี่ยนไปทันทีนะครับผมครับแปลว่าน่ะความถี่เดียวเกิดขึ้นหลายที่เนี่ยจะมีจุด fade ทันทีครับทีนี้จะพามาชมครับผมครับใน Smart Light เนี่ยผมก็ใช้ไมค์ทั้งหมด3ตัวในการวัดหน้าเวทีนะครับผมหน้าเวทีเนี่ยไมค์3ตัวทำไมใช้3ตัวครับผมอยากให้ทุกที่เนี่ยดังเป็นความถี่เดียวกันมากที่สุดผมถึงใช้ไมค์ถึง3ตัวครับทีนี้มาชมครับอันเนี้ยเส้นแรกเนี่ยวัดข้างล่างตู้นะครับวัดล่างตู้ครับทีนี้พอขึ้นไปบนพวงดูครับว่าเป็นยังไงครับผมครับบนพวงก็ถือว่ามีหลายเส้นเห็นไหมครับขึ้นไปบนพวงปุ๊บ มีอะไรแตกต่างบ้างครับหนึ่งละเส้น fade อาจจะมีการแตกต่างขึ้นนิดหน่อยเพราะว่าแหลมมันเยอะมีการ fade ของเสียงเยอะมากขึ้นเหมือนกันครับทีนี้ความหนาของเสียงหรือความดังของเสียงที่เพิ่มขึ้นมาคืออะไรครับผมครับ นี่ครับเห็นไหมครับ mid low เพิ่มมาครับการวัดเราวัดยังไงครับการวัดอย่างผมวัดเนี่ยผมก็เอา 1K เป็นหลักเห็นไหมครับเนี่ย 1K เนี่ย 1K ของ 1K เนี่ยจะเอามาเท่ากันครับแล้วก็มาดูว่าฝั่งซ้ายฝั่งขวาเนี่ยมันเป็นยังไงครับอย่างเห็นไหมครับอย่างเนี้ย mid low เยอะขึ้นความหนาขึ้นครับความแรงของ mid low ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นอัตโนมัตินั่นเองครับแปลว่า mid low เยอะขึ้นเวลาตู้ พร้อมกันหรือมาเบิ้ลกันลายเรียด้วยกันเหมือนกันครับทีนี้เสียงมันหายครับเสียงแหลมเห็นไหมครับเสียงแหลมเนี่ยหายลงไปเลยครับ จนถึงในบวกใน cross ขึ้นไปอีกเพราะว่าอาจจะมีการ fade ของมันอาจจะมีการอะไรสิ่งหลายอย่างสำหรับเสียงแหลมเพราะว่าเสียงแหลมเป็นความถี่สูงครับมัน control ความดังยากแล้วก็เวลาเจอกันเยอะเนี่ยมันก็มีการ fade เยอะมากพอสมควรสำหรับเสียงแหลมนะครับผมทีนี้การแก้ปัญหาครับก็คือทำ EQ ครับไม่มีอะไรมากมายครับนี่ครับ EQ มาแล้วครับผมครับเดี๋ยวเสร็จแก้ปัญหาที่นั่นไปเนาะไปถึงไปเนาะ ตอนนี้ก็เส้นแก้ปัญหาของลุงก็ไปครับผมครับทีนี้มาชมกันว่าดึงไหนลงบ้างเห็นไหมครับ EQ ที่เพิ่มขึ้นมาครับส่วนนี้เห็นไหมครับในส่วนนี้ครับ พวกประมาณสัก เลข9ก็อยู่ประมาณสัก200-300เห็นไหมที่โผล่กันมาครับเนี่ยในมาโผล่กันมาครับแล้วก็จัดการเอาลงครับผมเพื่อให้มัน smooth มากที่สุดไม่เป็นด้านฝั่งนี้ครับ mid high เห็นไหมครับ mid high ก็ถือว่าเยอะมากผมก็ ทำการเอาลงเลยครับตรงนี้เพื่อมัน fade กันมากที่สุดแล้วก็ทุกที่ให้มันดังเหมือนกันมากที่สุดเสียงแหลมครับที่มันหายไปนี่ครับผมก็จัดการ boost ขึ้นนิดหน่อยครับผมครับการทำ EQ ในเนี้ย ควรทำ EQ ขาเข้าโดยเฉพาะครับพวก EQ อยู่ข้างในเครื่องเนี่ยใน cross เนี่ยผมจะไม่แตะต้องเลยครับเนี่ยพวก EQ ใน cross ที่เราทำไว้ตอนทำ Smart Light อยู่หน้าข้างล่างเนี่ยเราจะไม่แตะต้องมันก็คือปล่อยไปเลยครับเราทำแค่ EQ ขาเข้าอย่างเดียวครับผมครับทีนี้หลายคนอยากดู EQ ว่า แต่ดอกเนี่ยมันเป็นยังไงครับเราสามารถดูได้ใน cross ตัวนี้นะครับอย่างตัวเนี้ย EQ mid low EQ mid แล้วก็ EQ high นี่ครับ เห็นไหมครับเนี่ย EQ เราสามารถดูได้ในระบบเลยครับนี่ mid low ครับผมก็เอาแค่พวก100 200ลงเท่านั้นเองครับผมครับอันนี้ mid เห็นไหมครับความถี่ช่วงเนี้ยมันมาซ้ำกันแล้วก็มา boost กันขึ้นมากเกินไปครับตามจริงเนี่ยผมเอา EQ ขารวมลงก็ได้แต่ผมจะให้ดอก5นิ้วผมเนี่ยทำงานบริสุทธิ์ผมก็เลยเอาลงนะครับผมครับกล้องพี่ดิกล้องพี่ดิครับ <laughs> เพราะไหนแล้ว ผมก็เลยเอาตัว 5 นิ้วเนี่ยช่วง 250 เฮิรตซ์เอาลงครับเพื่อให้ 5 นิ้วทำงานจุดนี้เบาที่สุดนะครับผมครับเสียงแหลมครับ เห็นไหมครับเสียงแหลมก็ถือว่าเอาลงเยอะมากเพราะว่าหนึ่งละเราไม่อยากให้มันกัดหูนะครับผมอยากให้มันฟังแบบสบายๆผมก็ยกปลายแหลมขึ้นนิดหน่อยต้องเข้าใจนะปากแหลมเนี่ย หรือวอยแหลมเนี่ย 3.5 นิ้วเนี่ย มันมีแต่ mid high ซะส่วนใหญ่นะครับผมครับแหลมจะไม่ค่อยมีแล้วก็ทำการ boost นิดหน่อยแล้วก็ทำการดึงความถี่ความไหนที่เกินลงนิดหน่อยทีนี้ ใครอยากดูอีกว่าผมตัดความถี่เท่าไหร่ครับอันนี้คือเบื้องหลังการถ่ายทำเลยนะครับผมความถี่เนี่ยก็มีหลายอย่างอย่างตัวนี้เห็นไหมครับ อันนี้ mid low ครับ mid low เนี่ยผมเอา mid low ให้ดูตัวอย่างครับ mid low ครับผมก็ตัดที่110เพื่อต่อกับเบสเลยครับผมครับแล้วก็ขึ้นที่290ทำไมขึ้นที่290ครับแบบผมว่าครับการคำนวณตู้ครับผมครับสำคัญมากความห่างตู้เนี่ยเราก็มาคำนวณในการตัดความถี่ครับผมครับต่อมาครับ mid ก็คือ5 นิ้วครับ5 นิ้วผมก็เริ่มต้นที่250เลยนะครับผมขึ้นไปครับผมครับแล้วก็ลงที่ 1K เห็นไหมครับโอ้โหครับแหลมผมตัดโหดมาก 1K เนี่ยลง 1K ปุ๊บต่อไปก็คือเสียงแหลมเลยนะครับดูเสียงแหลมว่าตัดเท่าไหร่ครับ คอร์สตัวนี้ก็จะใช้ยากหน่อยนะครับเพราะว่าทุกตัวต้องเขียนโปรแกรมทั้งหมดนะครับผมครับทีนี้เสียงแหลมครับผมขึ้น 1K เลยนะครับผมครับขึ้น 1K เพื่ออะไรครับเพื่อต่อกับเสียงกลางตรงครับแต่เราก็ตัดแบบ 48 เพื่อให้เส้นมันทับกันมากที่สุดไม่ให้มันก้าวก่ายไปหากันครับให้ทำงานความถี่ของมันอย่างเดียวนั่นเองครับผมครับขาปลายขาออกก็คือ แฟดไปเลยครับตรงมาเลยครับไม่ออกไปข้างนอกไปเลยครับผมครับเป็นไงครับไม่ใช่ง่ายๆไม่ว่าเป็นครับนี่ก็ทำการใส่ FR ไปที่เรียบร้อยครับผมครับคอร์สตัวนี้ผมบอกว่าดีมากนะครับผมครับถือว่าแน่นอนคอร์สมาก บล็อกตะเกียบ EQ รวมพวก gain พวกอะไรเนี่ยมันต้องสร้างบล็อกทั้งหมดค่อยจะออกมาได้สำหรับคอร์สตัวนี้ถือว่าเป็นตัวที่ทำงานยากพอสมควรครับแต่ก็เทียบคุณภาพแล้วก็ยอมรับครับสำหรับคอร์สตัวนี้ครับผมครับนี่แหละครับคือเบื้องหลังของการดังแต่ละจุดเนี่ยพวกคอร์สพวกอะไรถือว่าเป็นตัวที่สำคัญมากครับเราต้องมีการวางผังต้องมีการคำนวณอะไรทุกอย่างครับถ้าอะไรตามทฤษฎีทุกอย่างเนี่ยหนึ่งแหละครับ เราไม่ได้ใช้กำลัง power มากเกินไปครับผมครับแล้วก็อีกหลายอย่างอ่ะพวก gain พวก limit อย่างนี้มีบทนะครับพวก gain limit นะครับเนี่ยพวกนี้ก็สำคัญครับเนี่ยพวก limit พวก gain นะครับเนี่ยพวกนี้ก็สำคัญ คือพวกนี้เป็นตัว save ลำโพงกันเลยแหละว่า ให้มันดังแค่นี้พอไหมครับห้ามเกินหรือแค่เนี้ยเรือเราต้องทำ limit ให้มันได้ถ้ามันไม่ได้เนี่ยมือ mix อาจจะเบรกไม่อยู่ครับผมครับแล้วก็เวทีเนี้ยอาจจะไปหลายวงครับเราเจอมือ mix แบบหลายวงบ้างแล้วก็อาจจะมี limit ไม่อยู่อย่างเงี้ยเร่งเกินเนี้ย limit ตัวนี้ก็ทำการจัดการให้ครับผมครับถ้าไม่ใช่ limit ได้ไหมได้ครับผมครับแต่เอาง่ายครับ50-50 นะครับผมครับถ้าจบงานก็คือจบถ้าไม่จบก็คือล่วงนั่นเองครับเนี่ย limit เลยมีส่วนร่วมกับระบบเวทีอย่างนี้มาก gain mix เราด้วยแล้วก็ gain power ด้วยมาสัมพันธ์กันในการตั้งนั่นเองครับผมครับ limit ก็คำนวณได้นะครับผมครับมีโปรแกรมคำนวณครบทุกอย่างครับผมครับโอเคประมาณนี้สำหรับเบื้องหลัง การจูนระบบของผมครับผม